อ่าผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กปอเซ่ครับมันบวมมีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผม
ค่ะ
พออากาศเย็นอากาศหน้านี่มันจะเอ้ยหมากหมอโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้เลยเป็นไซนัสเป็นนักว่าเอ้ยออกเลือดเลยครับผม พอเอ้ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยไม่ไม่นุกนี่ครับคือเอ้ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม ตัวนี้ผมกินไม่ได้เดือนไซนัสลดลดลดไม่ไม่ไอเลยครับผม
อ๋อ
ล่าสุดเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเราเหยียวไปนี่พอเหยียวมันเซฟมันเซฟเข้าไปในนี้มันเลยเซฟเซฟซึ่งมันนอนไม่ได้เซฟมันนี่
อือหือ กินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบขึ้น
ผมกินไม่ได้เดือนนะมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอก็ไม่ไอแล้วนี่ดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ ตอนนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอคุระบุรีค่ะ จังหวัดพังงาค่ะ และวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ทานตัว Balance UCore มานานหลายปีค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะ เป็นหลายโรคหลายอาการมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไตนะคะไซนัสนะคะ อาการล่าสุดนะคะ ก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ เมื่อทานตัว Balance UCore สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรค่ะ
ครับ ผม ครับผมเอ่อชื่อชื่อนายกิติศักดิ์ซอยส้นกับอยู่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อ่าผมอายุสามสิบเก้าปีครับผมครับ
ค่ะให้ให้ชิวเรียกว่าอะไรดี
บังนุชกับบังนุชอิสลามครับผมครับผมอิสลามครับครับ
บางนุชบางนุชอ่า นับถือศาสนาอิสลามนะคะบางนุชคะถามหน่อยค่ะว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ครับผมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราก่อนสัมภาษณ์บางนุชบอกว่ามีหลายอาการมากเลย
อ่า ครับ ใช่เด็กเด็กเริ่มเด็กเริ่มผมอ่าผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กอายุอยู่รักปปสี่ครับปสี่เป็นโรคไตนี่ไงอ่ามันบวมมันบวมถึงบวมมัดทั้งตัว
อืม ก็คือตัวบวมเลยตั้งแต่ป
ใช่ครับ
สี่ เลย
ใช่ครับไตเรามีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผมบวมนึงไปรักษาอยู่
ค่ะ
พอรักษาให้รีบมัดถึงก็
อืม
กลับมาพักฟื้นที่บ้านแต่ว่ากินยาโรงพยาบาลก็มันยิงกินยิงไม่มีแรงครับผมยิงกินยิงไม่มีแรงผมก็เลยไป
ค่ะ
search หาในเน็ตว่าตัวนี้ถือว่าช่วยสมุนไพรตัวนี้ถือว่าช่วยบำรุงไต
ค่ะ ค่ะ
บำรุงได้ปานนั้นนะครับว่าให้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 เรามีอาการดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ผมก็ไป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  search ก็ก็พบตัว UCore เนี่ยครับ
เอ่อ UCore อ่าฮะ
อยู่ UCore ครับเนี่ยซึ่งทีนี้อ่าพอว่าอากาศอย่างชัวหลังจากนั้นไม่นานพออากาศเย็นอากาศหนาวนี่มันจะเอ้ยหมากพอสุขภาพไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
พอเอ้ยหมากนึงก็ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอหมอโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้และเป็นไซนัส
อืมนะคะเล่าอาการภูมิแพ้กับไซนัสของมนุษย์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นหนักขนาดไหน
ครับผม เป็นนักว่าเอ้ยออกเลือดเลยครับผม
โอ้โหไอเป็นเลือดเลย
โอ้ จ่ายออกมาเป็นกำบันนี้เลยครับเห็นว่ามันได้ไปโรงพยาบาลครับผมมันเอ้ยออกเลือดนี่แหละ
อ่าฮะ
จึงได้ไปหาหมอ
มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างบางนุช
อยู่พอเอ้ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยหนังเล็กบันนี้ก็เอ้ยเลยไม่ไม่ไม่ทำเลยไม่ไม่มีความไม่ไม่นุกนี่ครับคือเอ้ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม
อ่าฮะ อ๋อ
สูบร่างกายครับผมตัวนี้ผมกินไม่ได้ถ้าประมาณเอาดีผมตีว่าสักไม่ได้เดือนพูดไซนัสลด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 ไม่เอ้ยเลยครับผมแพ้ด้วยกันนี่จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่ไม่เอ้ยเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ นะคะก็คืออาการก็คือหายไปเลยอาการที่เป็นไซนัสแล้วก็ไอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมก็ต้องกินเรื่อยๆคล้ายๆว่าไม่อยากให้มันลบมาเป็นซ้ำแล้วพอลบมาเป็นซ้ำมันทรมาน
อือฮึ อ่าฮะ
ครับผมก็สั่งสั่งเรื่อยเลยผมกินมาอยู่หลายปีแล้วจากตัวนี้ครับดีมากเลยนี่มาบอกต่อวันนี้เจ้าหน้าที่มาดีเลยผมจะได้บอกต่อครับซึ่งครับพอหลาชุดหลาชุดครับผมเนี่ยเป็นโถปัสสาวะอักเสบอักเสบเนี่ยครับ
ค่ะ นะคะ อ่าจนโรคล่าสุดที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือมันเป็นยังไงคะอาการนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เออพอว่าพอว่าเราเหี่ยวไปนี่พอเหี่ยวมันเซฟมันเซฟเข้าไปในนี้มันเลยเซฟเซฟซึ่งมันนอนไม่ได้เซฟมันนี่
อือฮึ อ่ะอาการนี้มันมีมานานยังคะบางนุช
ผมเพิ่งเป็นได้ไม่ได้เดือนที่ครับ
อือฮึ
ครับนั่นเองถึงผมกลัวผมกลัวถึงผมว่าผมไม่อยากไปห้าหมอเลยพอดี
ทำไมเราถึงไม่อยากไปหาหมอล่ะ
ก็ไปห้าหมอปนี้เขาต้องให้กินยามากกลัวว่าไตเราที่มีปัญหา
อ๋อเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องไตอยู่แล้วอืม
ใช่ครับผมครับผมซึ่งผมก็เลยสิทธิ์เอ่อเสิร์ชหาสมุนไพรเนี่ยก็พบตัวนี้แหละครับที่ว่า
ค่ะ ก็ยังไงก็มาจบที่ UCore
ย จบจบตัว UCore นี้นะครับผม
ค่ะ
ครับเนี่ยจนจนปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอ้ก็ไม่ไอแล้วนี่นี่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาครับดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะบางนุชแล้วกินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะจนเอ่อเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบถึงดีขึ้น
ผมกินประมาณไม่ได้เดือนนะ
อ่าฮะ
ครับมันได้เดือนพอหลังจากนั้นก็มันมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับเนี่ยจนปัจจนถึงวันนี้ก็นี่ยังไม่เป็นดีครับผม
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องซื้อกินอยู่เรื่อยๆผมก็กลัวว่ามันจะเป็นลบมาแล้วครับผม
ค่ะ เพราะว่าเพื่อให้ร่างกายดีขึ้น
ใช่ใช่ครับครับดูแลร่างกายเรื่อยๆ
ดูแลร่างกายเรื่อยๆนะคะอยากให้บางนุชเนี่ยเพราะว่าบางนุชนับถือศาสนาอิสลามด้วยวันนี้นะคะเผื่อใครที่เขาดูคลิปนี้อยู่
ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
และเขากำลังหาทางออกเผื่อว่าร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะมีภาวะโรคไตไซนัส
ครับครับ ครับ ใช่